สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ กูตูนทีวี วันนี้ผมจะมารีวิวปืน UMP สี่สิบห้า รัสซอน พลังโจมตีอยู่แค่สามสิบสอง ไปรีวิวกันเลย เลือดอาบครับ รอพอแน่เลย เจอ กูมาแล้วรอกูแป๊บหนึ่ง นี่ครับหน้าตาตัวปืนในเกมก็เป็นอย่างนี้แหละ เอ้ยกูกูถือมีดหน้าตาตัวปืน นี่ครับ หล่อลากดินเลย ผมก็ขายฟรีนะ ผมไม่เปิดกล่อง ไม่รู้เปิดไม่ได้ ไม่เปิดกล่องก็ไม่ได้ ไม่อะอะไรอะ ไม่เปิด ไม่ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเติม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 เกมไม่ได้ชีวิตคุณ เติมไป คุณจะได้ต่อคุณรู้ เติมเลย รู้จักไอ้สัตว์ ผมไม่ทำอะไรคลิปเนี่ย ผมเบื่อตัวเอง ไอ้เหี้ย ก็คือใจเล่นไป ไม่แม่ จะได้ตังค์พ่อแม่ เติมก็ไม่ใช้นะกูใช้ปืนฟรี ไอ้เหี้ย ตาย ตาย ตายดิมึง สัตว์โดนหลอย หลอยทำไมเลย ไปได้เรื่อยๆตั้งหลักตั้งหลักเลย ผู้ยิงระเบิดไปแล้ว เฮ้ย ขอกูก่อน บุกเลยพวก บุก เมื่อกี้ผมโดนหัวใช่ไหม เฮ้ย เดท เดทชีวิตเดท ที่จะเป็นเลยปืนเป็นอุปกรณ์ แต่เราไม่รู้อีกอะ อันนั้นนะ สนุกนะครับตัวนี้ยิงได้ดีมากยิงนิ่งยิง ยิงตรง ยิงเร็วก็ไม่แรง แต่ยิงดี วันนี้ผมขอจบคลิปตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย